สวัสดีครับนี่มีเกมมาทดสอบสติปัญญาเหมือนเดิมครับ เกมพีระมิดครับ นี่ครับตั้งฝาฝาเบียร์ไว้นะครับ เป็นสี่แถว แถวละสี่สามสองหนึ่งคือสลับสลับกันครับ ให้พีระมิดสามเหลี่ยมพีระมิดมาอยู่ทางนี้ ให้จับได้สามฝาครับผม ให้จับได้สามฝาได้พี่น้องนะเอาลองทดสอบฝีมือกันเบิ่งลองเบิ่งครับ ก็คือสับเปลี่ยนพีระมิดครับให้สามเหลี่ยมมันมาอยู่ทางนี้ ให้จับได้สามฝาครับผมมาลองดูครับลองดูเป็นเกมทดสอบสติปัญญาเพิ่มรอยหยักในหัวสมองครับ ให้จับได้สามฝาครับ คือสับเปลี่ยนพีระมิดนี่ฮะหนึ่งสองครับไปครับมันกลับให้มันเป็นสามเหลี่ยมครับให้มันเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมครับ จับได้สามฝาเอาลองดูครับลองดูครับหน้าตาเขาเคร่งเครียดดูฮะ
ได้ปะ
ไม่ได้เอาเอาตั้งเอาตั้งไว้เหมือนเดิมก่อนตั้งไว้เหมือนเดิมก่อน
เอาไหม เอาไหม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 
สี่สามสองหนึ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้สี่สามสองหนึ่งอ่าเอาให้อีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่งอ่ะบ่ได้ก็สิทำการเฉลยถ้าบ่ได้คือสิเฉลยเด้เอาลองดูครับลองดูครับสีหน้าเอียงเคร่งเครียดเคร่งเครียดเคร่งเครียดมากเป็นเกมสนุกสนุกครับในวงเหล้าเสียเหล้าเป็นลังเสียเบียร์เป็นลังนะครับเนี่ยไม่ได้ครับไม่ได้ครับตกลงคือไม่ได้ครับดูดูหน้าเขาครับหมดแล้วครับอืมอันนี้ที่ทำการเฉลยนะครับเด้อเรียงไว้ที่เก่าสี่สามสองหนึ่งครับให้จับได้สามฝาครับให้ง่ายสามเหลี่ยมตัวนี้มาอยู่ทางนี้ครับนี่ให้มันเป็นลักษณะนี้นะอ่ะดูฝาที่หนึ่งครับฝาที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับนี่ฝาที่สองนี่ครับฝาที่สามนี่ <laughs> สุดยอดพี่น้องเอาไว้เล่นกันได้ครับสนุกสนานครับเพิ่มรอยหยักในหัวสมองครับผมขอบคุณสุภสุวรรณครับที่แวะเข้ามารับชมครับทดลองเล่นได้เลยครับเด้อพี่น้องม่วนๆสวัสดีครับสวัสดี